สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่แห่งนี้นะครับ เราเปิดทำการที่นี่มาน่าจะประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกใครหารถมือสองสักคันนะครับ นึกถึงบริษัทเพชรยนต์เรามีรถมือสองครับให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า สี่ร้อย คัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆนะมารับชมครับ เน้นเลยเป็น Altis ล้วนๆครับนะมีตั้งแต่ตัวก่อน Minor Change นะครับ ผมมีเก่าสุดมี ปี สิบสี่นะเป็นตัวท็อปสุดด้วย หนึ่งจุดแปด วี ราคาแบบ สามแสน ต้นๆนะครับ หรือถ้าคุณอยากได้โฉมก่อนก่อนปัจจุบันนะตัว Minor Change มีปี สิบแปดจุดสิบเก้า และปี สิบเก้า ครับ ราคาดี ไมล์ประมาณแสนโลแสนสองอะไรประมาณนี้นะ ราคาประมาณ สามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทนะ หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ในคลิปนี้อย่างแน่นอน รวมถึงโฉม new ครับ หน้าตาแบบนี้นะเป็นโฉมปัจจุบันชนป้ายแดงอ่ะนะครับปี ยี่สิบ จนถึงปี ยี่สิบสอง เลยนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ สาม ปลาย สี่ ต้น นะครับ แล้วก็ สี่ กลางๆ ถ้ามันเป็นปีสัก ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะมีปี ยี่สิบสอง ประมาณสัก ห้าแสนหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึงแบบไฮบริดครับ ก็มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เหมือนกันนะครับ มีไฮบริดสีดำ มีไฮบริดสีขาวครับ ใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับ Altis ครับเพชรยนต์ มีสต็อกมากกว่า หกสิบ คันครับ เดี๋ยววันนี้พาไล่เรียงดูคันที่น่าสนใจ นี่แต่ให้ดูข้างหลังนี้ก่อน นี่เทรลเลอร์เข้ามาอีกหนึ่งเทรลเลอร์นะ วันนี้มา แปด คัน นะครับ ก็ที่มองจาก อมองจากสายตาแล้วกันนะครับ มี Altis ครับโฉม new นะ อยู่อยู่สองคันอ่าอยู่หนึ่งคัน มี Altis หนึ่งคันครับ สีดำคันนี้นะล้อแบบนี้ครับ ตัวไฮบริดนะไฮบริดพรีเมียม นะครับ แล้วก็จะมีตัว ปี สิบเก้า ครับ ที่ไมล์แสนโลพอดีนะ ราคาประมาณ สามแปดเก้า ครับ จอดอยู่คันแรกเลยนะครับ เป็นโฉมเก่าเห็นไหมคันนี้ตามนิ้วผมนี่ คันนั้นนะครับ อ่ารวมถึงมีแคมรี่ครับ มี Corolla Cross นะแคมรี่มีทั้งไฮบริดไฮบริดพรีเมียม แล้วก็เป็นตัว สองจุดห้า สปอร์ตด้วยนะครับ ใครสนใจนะรถเข้าใหม่แบบนี้เดี๋ยวทยอยถ่ายให้พี่ๆรับชมนะครับอ่ะมาเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวพามาดู Altis ครับ เดี๋ยวพาไล่เรียงกันไปนะครับ จริงๆมันมีจอดข้างหลังเยอะเลยนะ ปี ยี่สิบสอง ก็มีนะครับ หน้าหน้าตาแบบนี้นะครับ ปี ยี่สิบสอง ราคา ห้าหนึ่งเก้า ครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ แต่เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า มาขอเริ่มต้นกันที่คันแรกครับ คันนี้ดีกว่า Altis ครับโฉม new หนึ่งจุดแปด Sport ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ประมาณแสนสองแม้คันนี้ไมล์แสนต้นนะครับ เป็นตัวเบนซินล้วนครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ทะเบียนสวยจำง่าย แปดศูนย์สี่ นะครับ คันนี้ออกมาใหม่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น ตอนนี้ราคาเหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับห้าแปดเก้านะคันนี้ฟรีดาวครับคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ไปปลายๆนะ เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับตัวสปอร์ตข้อดีคืออะไรหนึ่งเลยมี blind spot monitor นะครับแม็กสิบเจ็ด นะแล้วก็จะมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าให้คุณครบถ้วนนะครับราคามาจริงมันเท่ากันเลยนะผมมี จี อาร์ สีดำแบบเนี้ยนะไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน ด้วยนะใครชอบเบาะภายในที่เป็นการตกแต่งนะครับสีดำแดงแล้วก็มีสเกิร์ตสปอยเลอร์ราคาเท่ากันเลยนะครับมี จี อาร์ ดำปีเดียวกันราคาเท่ากันด้วยแต่ตอนออกมาใหม่ จี อาร์ จะแพงกว่าประมาณ สองหมื่น นะ นะ แต่ราคามือสองมันเท่ากันนะครับห้าแปดเก้าสนใจทักมาได้ครับสำหรับคันแรกคันนี้นะแล้วใครอยากได้ จี อาร์ ลองทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ จี อาร์ สีขาว ผมมีหลายคันนะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับแล้วก็มีเข้ามาใหม่จอดอยู่ข้างหลังอ่ะปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคันนั้นไมล์ประมาณแสนโลนะแต่คันนี้ไมล์ประมาณ ห้าหก หมื่นนะเช็คก่อน คันนี้ไมล์อยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ หกสองเก้า แต่ถ้าคุณรับได้ไมล์แสนโลนะก็จะห้าเก้าเก้าถูกกว่า สามหมื่น บาทแต่ไมล์น้อยกว่าถึง ห้าหมื่น โลเลยนะครับอ่ะถูกใจก็ทักมานะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับคันนี้ จี อาร์ Sport เป็นเบนซินล้วนครับตัวแต่งเดิมโรงงานสังเกตครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะแล้วก็ตามที่บอกครับ จี อาร์ เบาะภายในเขาจะได้เป็นแบบนี้นี่นะเป็นแบบดำแดงนะเป็นทรงสปอร์ตดำแดงแบบนี้นะครับ มี Paddle Shift นะมี Paddle Shift ให้แล้วแอร์หลังมีเบาะหลังพับได้ครับออกมาใหม่ประมาณล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือหกสองเก้าครับไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน เองนะครับไมล์น้อยมาจัดได้ จี อาร์ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับมาผมพามาดูแบบโฉมประหยัดกันบ้างนะครับคันนี้ครับหลุดจองมาหลุดจองลูกค้าผมมาเอง เผื่อใครอยากได้ราคาดีครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์แสนสองครับปี สองพันสิบเก้า นะมาไมล์กับราคานี่เท่ากันกับพอๆกันแล้วกันกับคันที่เข้ามาใหม่ที่อยู่บนเทรลเลอร์เลยนะครับ ปีสิบเก้าเหมือนกันด้วย คันนี้ไมล์แสนสองนะครับราคาอยู่สามแปดเก้าฟรีดาวคุณจะผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญานะครับเพชรยนต์เรามีสิบสถาบันการเงินนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับหาอยู่มาจัดได้ชมนี้ได้ความอึดคุ้มทนนะครับมันในนั้นถูกบำรุงรักษาง่าย นะมาดูภายในกันภายในได้เป็นเบาะหนังครับ นะมี push start แล้วนะเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที เจ็ด speed ครับมันแท้มันถูกครับบำรุงรักษาง่าย นะราคาผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย ตลอดสัญญานะครับผ่อนเบามากนะหาอยู่เรียกครับรีบมาจับรีบมาจองกันนะเจนหน้าตาแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับมีปี สิบแปดจุดสิบเก้า อยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็ปี สิบเก้า คือคันนี้กับคันที่อยู่บนเทรลเลอร์นี่แหละนะแล้วมีปี สิบสี่ เป็น หนึ่งจุดแปด วี คันนั้นไม่แสนเก้าราคาอยู่ สามสามเก้า ใครหาตัว V ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะส่วนคันนี้ติดจองลูกค้าผมซื้อสด นะติดจองลูกค้าผมซื้อสดมารับวันอาทิตย์นะครับสำหรับคันนี้ผมข้ามก่อนเลยนะอ่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับ Altis ครับเดี๋ยวพาคุณเลือกชมเลือกใช้กันต่อนี่คันนี้ที่บอกไปคันนี้สามเจ็ดเก้าครับไปแสนสี่เป็นปีสิบแปดผลิตปลายปีจดสิบเก้านะครับก็ถูกกว่าปีสิบเก้าอยู่หมื่นหนึ่งนะแต่เก่ากว่ามาสักครึ่งปีนะเก่ากว่าครึ่งปีไม่แสนสี่นะครับก็คันนี้ผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญานะทะเบียนเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่าซื้อได้อะคุ้มค่าน่าใช้อยู่นะครับอ่ะมาดูโซนนี้กันต่อเอ่อเดี๋ยวผมพาคุณดูคันที่มันคุ้มค่าน่าใช้นะครับคันนี้ ห้าหนึ่งเก้านี่คันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ราคาห้าหนึ่งเก้าเดี๋ยวเช็คก่อนอันนี้เป็นไฮบริดนะครับเป็นไฮบริด smart ไมล์แสนสี่ปียี่สิบเอ็ดนะครับเป็นไฮบริดปียี่สิบเอ็ดแบบนี้ผมมีสีขาวไมล์แสนโลก็มีนะเข้ามาใหม่ราคาประมาณห้าสองเก้า ห้าสามเก้าแต่คันนี้เป็นไฮบริดสีบลอนด์นะครับราคาดีเหมือนกันนะผ่อนอยู่ เก้าพันสองร้อย นะฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่แค่ เก้าพันสองร้อย เองนะครับตลอดสัญญาเราได้เป็นแบบไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ที่บอกไปเป็นไฮบริดสีขาวมุกครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด smart ครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ประมาณห้าสามเก้านะไมล์แสนโลนะครับแสนก็อีกหลักพันนะครับนะใครหาไฮบริดครับตัว smart ก็น่าใช้นะเป็นไฮบริดอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับประหยัดน้ำมันครับสูงสุดยี่สิบสี่โลลิตรนะถ้าใครอยากได้เป็นแบบเบนซินล้วนแบบเนี้ยผมก็มีราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ ปียี่สิบนะสี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้ามีมาเช็คคันนี้กันก่อนคันนี้สี่สองเก้าครับมาอยู่แสนแปด นะได้สีขาวครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะ หนึ่งจุดหก G ครับก็เบาะภายในดำแล้วโฉมนี้ข้อดีคืออะไรหนึ่งเลยเขามีแอร์หลังครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ double wishbone ด้วย นะเป็นโครงสร้างใหม่ครับ ที เอ็น จี เอ นะภายในสีดำครับบำรุงรักษาง่ายใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่ในรถครับเบาะแน่นตึงนะเพชรยนต์เราคัดรถสวยเกรด A ครับต้นน้ำเราดี นะเราคัดรถสวยมาตั้งแต่แรกนะดังนั้นคุณเอาไปใช้งานต่อยาวๆครับหลักสิบปีหลักสิบห้าปีสบายๆแอร์หลังมีให้นะครับ โฉมนี้โครงสร้างใหม่ ที เอ็น จี เอ น่าใช้ครับ สี่สองเก้า ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพันสองร้อย นะสำหรับสีขาวคันนี้ครับ มาดูกันต่อดีกว่า นะครับดูกันต่อนะมีอีกหลายคันที่น่าสนใจดูสีดำไหม ผมมีสีดำครับเลขไมล์อยู่ประมาณสักแสนเจ็ดแสนแปดประมาณนี้นะเนี่ยคันเนี้ยนะครับผ่อนเท่ากับสีขาวคันเมื่อกี้เลยนะทะเบียนสามหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยรู้สึกคันนี้ไมล์มาแสนเจ็ด นะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย ตลอดสัญญาราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เรทประมาณนี้แหละนะครับผ่อนอยู่โฉมเก่าผ่อน หกพัน กลางๆ หกพัน ต้นๆโฉมใหม่ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดสัญญาครับรถสีดำน่าใช้นะครับนะตอนนี้มีครบทุกสีเลยยกเว้นสีเทาเทาฟ้านะเทาฟ้าหมดเลยนะครับมาแล้วก็ไปนะครับก็ขายดี นะอาจจะเป็นเพราะมันมีน้อยด้วยนะครับอ่ะมาดูคันนี้สี่สี่เก้าครับปีสองพันยี่สิบน้ำไมล์แสนสอง ก็ตามเลขไมล์นะครับมันถ้าไมล์แสนสองเนี่ยจะอยู่สี่สี่เก้าถ้าไมล์แสนโลพอดีอ่ะก็จะอยู่สี่ห้าเก้านะครับก็ราคาตามเลขไมล์นะครับเนี่ยเราจอดเนาะวันเว้นวันนะครับเขาก็มาเช็คละเอียดนะเช็คห้องเครื่องแบบนี้นะครับอ่านี่พี่ พี่คนเช็ดรถเนาะเขาก็เช็ดให้อยู่นะครับมีหลากหลายเลยนะถ้าใครอยากได้ตัวสปอร์ตนะคันนี้ราคาห้าห้าเก้าครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะไมล์แสนสามไมล์แสนสี่ตัวสปอร์ตตามที่บอกครับมี blind spot monitor มีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับ นะให้คุณครบถ้วนนะ เอ่อ cruise control ก็มีนะครับออกมาใหม่ล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือห้าห้าเก้าปียี่สิบเอ็ดครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันสี่ เก้าพันสาม เก้าพันสี่ เองนะครับสำหรับตัวสปอร์ตคันนี้นะนี่ข้างหน้านี่ที่บอกนะเพิ่งลง trailer นะเขาก็ทยอยลงเนาะ อ่าคันนี้ตามที่บอกครับมีไฮบริดปียี่สิบเอ็ดครับ ราคายังไม่ทราบเลยนะคันนี้นะเพิ่งลงมาจาก trailer เนี่ยที่ผมบอกคุณว่าต้นน้ำเราสวยต้นน้ำเราดีเนี่ยไม่ได้เกินจริงนะอันนี้เพิ่งลง trailer คุณดูสภาพดิ มีรอยบุบไหมมีรอยชนไหมนะครับไม่มีเลยนะสภาพดีมากนะครับอันนี้เป็นแบบแรกรับเพิ่งลง trailer สดๆร้อนๆนะครับสภาพสวยสภาพดีมากนะคันนี้ไม่ทราบไมล์ไม่ทราบราคาอุ้ยเป็นสีน้ำตาลนี่สังเกตดีๆมันเป็นสีน้ำตาลนะ นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปขึ้นเอ่อขึ้นรายละเอียดราคาเลขไมล์ให้มุมบนซ้ายหรือมุมบนขวานะเบอร์ใครสนใจแบบเนี่ยเพิ่งลง trailer มานะครับแบบคันนี้นะเพิ่งลง trailer มาเป็นไฮบริดนะครับตัวไฮบริดพรีเมียมนะเพิ่งลงมาเลยอันนี้ก็โอ้ยอันนี้เอ้ยคันนี้ไฮบริดพรีเมียมเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นแคมรี่ครับตัวหน้าใหม่ นะปีก็ยี่สิบสองขึ้นนะครับยี่เป็นยี่สิบสองขึ้นนี่คันนี้ตามที่ผมบอกคุณไป คันนี้ไมล์แสนโลพอดีปีสิบเก้าครับราคาน่าจะสามแปดเก้าคันนี้ นะเคยถามฝ่ายจัดซื้อมาแล้วนะราคาประมาณสามแปดเก้านะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับเพิ่มเติมนะสามารถติดต่อหาผมครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงเลยนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ